หอยนางรมไม่ต้องเอานะแม่ยังไม่ได้เลยกินเลย นะครับ นะครับหอยมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องนี่แหละบาดจะไปแกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องนะครับ พูดหน่อไม้สดเพิ่นก็มีเด้ข้างๆนะครับ นอกเป็นอาหารทะเลนะครับมีกุ้งมีหมึก มีอย่างหลายอย่างเลยเอาแบบนี้ก็ได้ไหมเออ เอาไปปิ้งเหรอ ขนมดอกบัวลูก ใช่ เอาร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะครับเป็นโซนเป็นโซนไป
จ้า
เอาเนื้อ หอยห้าสิบบาทครับพี่น้องโอ้ หอยเชอรี่ครับ สวัสดีครับพบกับผมคือเก่าบ่าวสกลคนสว่างนะครับ อ่ามื้อนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสกลนครพี่น้องนะครับ กำลังสิพามาเบิ่งพี่น้อง นะครับพามาชมเรื่อง ของอยู่ของกินนะครับตลาดแห่งนี้กะ ผมก็เห็นหลายๆท่านมาถ่ายนะครับผมหลายๆท่านมาถ่ายนะครับของกินหลายๆพี่น้องมื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามานะครับก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับเรื่องราวของแนวกินอาหารตามฤดูกาลนะครับ อ่าเดี๋ยวชี้ให้ น้องโซดานะครับเป็นแอดมินนะครับต่อไปนะครับอ่าผมก็สีหาย่างซื้อของที่แนว ที่เอาไปเห็ดกินนะพี่น้องนะครับตอนนี้หาว่างจอดรถกับบ่มีครับ <laughs> ว่างจอดรถกับบ่มี รถเต็มนึงพี่น้องนะครับโอเคเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ ฮอดแล้วครับผมตลาดสดนะครับเทศบาลสกลนครนะครับ อ่าคือตลาดบายพาสนะครับพี่น้องนะครับเส้นบายพาสของสกลนครนะครับ อ่ามาเบิ่งเรื่องราวของแนวกินมื้อนี้หลายอย่างขนาดพี่น้องนะครับ ครับผม มาแล้วนะครับนี่ครับธิดาไปเดินเลยลูก เดินเลยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนลูกหาดูข้างในก่อน อืม นะครับ บางทีว่าจะเป็นเรื่องราวของข้าวโพดนะครับข้าวโพดกระไรพี่น้องนะครับ เดี๋ยวย่างไปโซนไหนก่อนล่ะ นะครับโอ้หลายอย่างขนาดพี่น้องนะครับ เพราะว่าจะเป็นผักนะครับมักหุ่ง ผักชีต้นหอมนะครับโซนนี้จะเป็นโซนผักนะครับ อ่า คนกระหลายครับพี่น้องอ่า โอ้เรื่องราวของไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงนะครับ มะขามเปียกนะครับหอยก็มีครับโอ้หลายอย่างหลายอย่าง นะครับ เบิ่งกันขออนุญาตย่างก่อนพี่น้องนะครับย่างเบิ่งก่อนนะครับ อ่า เราเห็นเมนูเด็ดๆก็จะซื้อไปไว้เห็ดกินนะครับเมื่อนี้ มาครับ ครอบครัวนะครับเมื่อนี้อ่า มากับ ครอบครัวนะครับมาเที่ยว เที่ยวไองานกาชาดนำนะครับผม เออ โอเคโอ้หลายอย่างหลายอย่าง ผมเบิ่งแล้วย่างบ่ทั่วดอกพี่น้องนะครับย่างบ่ทั่วแท้ๆเลย นะครับ ไปทางไหน นะครับโอ้พักกันใหม่ๆเลยพี่น้องคุณนะพักขึ้นนะครับ กำละสิบบาทเก้าบาทผักกระเดาก็มีนะครับ ต้นหอมนะครับ หลายอย่าง โอ้บักม่วงพี่น้อง เขาเอาม่วงปะ ม่วงปะ บักม่วงซาวบาทพี่น้อง บักม่วงอีหยังนี่
น้ำดอกไม้ค่ะ
น้ำดอกไม้ เอาไว้ไปกินก่อน นี่บ่พวงหนึง พ่อบ่เอาพวงเดียวบ่ เอาหอยบ่
ไปก่อยบ่
เออ
ถุงละเท่าไหร่จ้ะ
หอยเท่าไหร่
ห้าสิบจ้า
เอาเนื้อ หอยห้าสิบบาทครับพี่น้องโอ้ หอยเชอรี่ครับเอาไปก้อยพี่น้องเอาเอาหนึ่ง ได้บักม่วงครับหอยแล้วมื้อนี้ อันนี้หยังนี่กระปูบ่นี่
ปูค่ะ
โอ้กระปูกระปูก็ยังสดๆอยู่พี่น้อง นะครับ โอ้ เอาจะย่างไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปทางไหนอีกบ้างนี่ โอเคครับ มาครับมาฮอดร้านขนมดอกบัว ขนมดอกบัวจิ๋วเพิ่นว่าเนาะ นะครับ ลูกๆเพิ่นอยากได้กิน อ่า
ค่ะ
ขนมดอกบัวลูก ใช่ ครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะครับเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับผม
อยากกินด้วยนะ
นี่ตอนนี้เป็นเสียบ
เอา แยกกันนะคะ อันนี้ของผู้ชายลูก
มาวิ่งกินอะไรลูก หนูเอาอะไรนี่เหรอ
โตเอาอะไรบอกป้า
มาฮอดร้านขนมเอาอีกแล้วครับร้านอย่างนี้ชู ชูชิบาสดนะครับผมเอาอะไรลูกเนี่ยไปกินหมดไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่หมด
ไม่ไม่ดูซิไปดูซิ
อืมเป็นซูชิเนาะเพื่อนเนาะ
แล้วเอาอะไรอีกลูก
ครับก็ ตลาดบายพาสสกลนครเนาะพี่น้องเนาะอ่ากับลายขนาดเลยเจ้าขี้ย่างขบบ่มือนี่ลายโซนขนาด นะครับ ตอนนี้เด็กน้อยกำลังเอาขนมอย่างเดียวแล้วครับอ่า อ่ะ
เจ็ด เดี๋ยวแม่ดูซิ
ครับต่อไปก็สิไปทางโซน อาหารทะเลนะครับอ่าไปทางนี้ลูกไปทางนี้ ทางนี้ สิไปซื้อหอยแมงภู่ครับครับไปเบิ่งปลาหมึกครับผม ไปเดินลูกเดิน นะครับ ก็ หลายอย่างพี่น้องนะครับอืมแม่งยังไงเจ้าของ
แข้ง
ตำแมงแข้งบ่ อืม นี่ครับผม ซื้อหอยแมงภู่นี่เจ้าของ มาโซนทางอาหารทะเลครับ
อ๋อแบบนึงแล้วไหม
เออ นี่เอาแบบหนึ่งแล้วเอาไปกินเลยอันนี้ก็เป็นหอยแมงภู่ อันนี้สุกแล้วนะเนาะ พร้อมกินเลยอ๋อ ห้าสิบบาทพี่น้องนะครับ หอยนางรมไม่ต้องเอานะแม่ยังไม่ได้เลยกินเลย นะครับ นะครับหอยมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องนะอันนี้แบบสดสี่สิบบาทเป็นว่า ที่
หอยสดตัวใหญ่จ้า
อันนี้ตัวใหญ่ครับโอ้ กินดู
สดทุกวันค่ะวันต่อวัน
อืมสดทุกมื้อครับผม เอา กะ เดี๋ยวมาเบิ่งแกงหน่อไม้ป่ะนี่เลยเนาะ มาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องบ้านนี่
ต้มแล้วพร้อมแกงห้าสิบค่ะ
พร้อมแกงพี่น้องอันนี้
ต้มให้แล้วเรียบร้อยแกงได้เลย
อันอันแบบนี้เลยสิพักบ่
ยี่สิบค่ะชุดเครื่องแกงยี่สิบ
อ๋อชุดแกงยี่สิบอันนี้นะห้าสิบพี่น้อง
แม่นค่ะ
อ๋อครับผม บ้านนี้จะไปแกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องนะครับ พุ่นหน่อไม้สดเพิ่นก็มีเด้ข้างๆนะครับ หน่อบักใหญ่นึงครับ มาบัดนี้มื้อนี้ได้หลายอย่างเลยพี่น้อง
ถุงให้เรียบร้อย
ครับผม
เอานี้ด้วย
พร้อมแกงครับผมเจ็ดสิบบาทครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหนอนเบิ่งเบิ่งกัน นะครับ มันจะมีแบบซุกโอ้หอยนางรมก็มีพี่น้อง หอยนางรมนะครับ นะครับ แบบเป็นชุดเลยนะครับร้อยหนึ่งนะครับเป็นชุดเลย กุ้งกระได นะครับ
สองห้าแปด
เอาหนวดเอาวะ หนวดหมึก เอาเดินไปนะครับ โอ้หลายอย่างโซนนี้เป็นโซนอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลหลายหลาย อยากอยากได้หนวด เอาไหม เดี๋ยวได้หนวดมึกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน หรือจะเอาแบบแบบนี้ก็ได้แม่
เลือกได้นะคะ
เอานี้ก็ได้เนาะ เอาเอาแบบนี้ดีกว่า ครับมันก็เป็นอาหารทะเลนะครับมีกุ้งมีหมึก มีอย่างหลายอย่างเลย เอาแบบนี้ก็ได้ไหมเออ เอาไปปิ้งเหรอ โซนอาหารทะเลครับพี่น้องหลายอย่างเลย ของกินหลายหลายพี่น้องนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไก่นะครับเป็นไก่ด้านหลังนะครับแล้วก็โซนพักโซนหยัง นะครับ ของกินอาหาร หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจะพาย่างมาเบิ่งด้านหลังจะเป็นไก่ เป็นของไก่บ้านพี่น้องนะครับเป็นไก่บ้านเป็ดไก่มีหมดนะครับ เพราะว่าที่เป็นเรื่องเป็ดเรื่องไก่มีหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเป็ด
เอาหมดนี้นะคะ
ตอนนี้ให้ ภรรยาเป็นคน จ่ายอย่างเดียวนะครับบ่าวสกลซี่เอาอย่างเดียวเลย <laughs> ปลาหมึกก็มีแต่ตัวงามพี่น้อง กุ้ง
เลือกได้นะคะ โลนึงได้กี่ตัวเนี่ย โลหนึ่งแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะถ้าตัวใหญ่ก็สามตัวจ้า
ดูครับอันนี้โลละสามร้อยพี่น้องนะครับโลละสามร้อยอันนี้ตัว
สี่ห้าตัว จ้าแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่กว่าสามร้อยห้าสิบนะครับ
อ่อนยี่สิบจ้าเลือกเลยนะคะ
โอเคครับสตรอเบอรี่ครับผม สามสิบบาทพี่น้อง นะครับสตรอเบอรี่พันหวานนะครับ
ทานหวานแซ่บๆนะคะ
แซ่บเลยเพิ่นว่านะครับสามสิบบาท
อร่อยนะจ๊ะฟินเพิ่ม
อืม ด้านหลังก็จะเป็นปลาพี่น้องข้างหลังนะครับเป็นปลา
ของกินหลายเด้อค่ะเด้อมาลองเด้อ
ลาย ลายขนาดครับยังวะ ไปดูลูกเดิน เดินออกก่อนเลย
ของป่ามาบายพาสเลยนะจ๊ะ
อืม ใช่ครับผมตลาดบายพาสสกลนครพี่น้องโอ้ หอยแครงก็มีแต่ อันใหญ่ๆนะครับโลละร้อยแปดสิบพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยหอยแครงก็เลย นะครับโลละร้อยเจ็ดสิบโอ้คนเลี้ยงงามอยู่ดีพี่น้อง อ๋อด้านนี้เป็นเรื่องของไก่พี่น้อง ไก่บ่แม่นไก่ดำภูพานเด้ไก่เป็ดไก่ธรรมดาเฮานี่ล่ะ โซนนี้สิเป็นโซนเป็ดโซนไก่พี่น้อง อืมทางนี้ก็สิเป็นเรื่องของบักกะทันโอ้แมงดา แมงดาตัวละยี่สิบห้า
ตลาดไปแป๊บ
แมงอันนี้ก็เป็นตั๊กแตน นะครับตั๊กแตนทอดนะครับ หลายอย่างละพี่น้องคุณนะเต็มมือแล้ว ฮะ ไปทางไหนอีกนะครับ มื้อนี้แม่บ้านพาไปอย่างเดียว พ่อบ้านก็สิย่างตามไปอย่างเดียวครับผม นะครับก็ ย่างบ่ชุดนะครับย่างย่างบ่มืดดอกนะครับมันหลายโซนขนาดเลย นะครับ อืม ร้านนี้ก็จะเป็นของ ด้วงนะครับเฮ็ดมีหลายอย่างพี่น้องเนื้อแดดเดียวโคขุน ก็มีนะครับ ว่าเรื่องของโคขุนเนื้อแดดเดียว ครับ แม่เอาแดดเดียวไหมแม่
อันนี้โซนผัก แม่อันนี้โซนผลไม้เหรอ
ปลารสก็มีพี่น้อง
แม่
ปลารสปลารสเอาปลารส
แม่ ครับครับ นี่โซนผลไม้เหรอ อ่าอ่าใช่ใช่โซน
ปลารสจานเท่าไหร่ปลารสนี่
จานละร้อยค่ะ
จานละร้อยพี่น้องโอ้โหนะพวกหลายหนึ่งเนี่ย นะครับ เอาเรื่องหอยก็มีอันนี้เขาเอิ้นหอยอย่างนี่
หอยนาจ้ะ
หอยนาเนาะบ่แม่นหอยเชอรี่ตัว โอ้หอยนาพี่น้อง อืม จานละร้อยพี่น้องเนื้อโคขุนแดดเดียวนะครับ นี่พี่น้อง โซนนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้ครับด้านหลังนะครับด้านหลังว่าสุกรจะเป็นโซนผลไม้ นะครับหมากองุ่นหมากส้ม มีอะไรบ้างลูกส้มแล้วก็อันนี้อะไรชมพู่ โอ้หนัก เขียนหิ้วหนักมะพร้าว หนูกินมะพร้าวลูก ไป อ่ะเดินไปอีกลูก
ฮะ
หลายอย่างพี่น้องโซนนี่ก็จะเป็นโซน ผลไม้นะครับอ่าเนื้อแดดเดียวนะครับ หมักแตงโมนะครับ นี่หมักโมก็มีพี่น้อง นะครับ แตงโม นะครับ โอ้บักพร้าวพี่น้องเอา อันนี้ก็จะเป็นมื้อนี้กับวันพระนะครับเอ่อดอกไม้ก็สิหลายหลายนะครับ นี่ไงน้ำมะพร้าวลูก นะครับอืม
อันนี้ได้สันนำ
มะพร้าวครับมากละ ลูกละซาวบ่
แล้วแต่
แม่โอ้ลูกละซาวบาท
แซ่บหวาน
หวานหันเพิ่นว่าหวานขนาดนี้พี่น้อง
ซื้อแล้ว
นะครับหันเพิ่นมาซื้ออีกพี่น้อง นะครับ เพิ่นซื้อแล้วกลับมาซื้ออีกการันตีว่าความหวานแน่นอน
หวานแน่นอนชัวร์ป้าบ
ครับ จะเอาแบบลูกหรือเอาแบบไหนลูก
เอาแบบเป็นถุงนี่แหละ
เอาแบบถุงก็ได้
ไม่ได้กินแล้วตอนนี้นะ
เอาเลยเลือกเอาเลย
อันนี้ไหม อันนี้มีแต่น้ำมัน
เอาคือบอกมีอันนี้ย่ามาใช่ป่ะ
พ่อกินไหม
กินอยู่สัก เอารถถุงเท่าไหร่นะ โอ้ถุงละเก้าบาท เอาจากถุงไหมหรอ
สี่ถุงเลยแต่สิบบาทคนละถุง
เอาเลยสิสี่ถุงเอาสี่ถุงพี่น้อง มะพร้าวหวานท่านมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ให้ถือถือแต่แนวนักๆเนาะแบบนี้แนวน้ำพี่น้อง ครับ ผม ด้านนี้ก็จะเป็น ดอกไม้นะครับดอกไม้พวงมาลัยนะครับผม เป็นพวงมาลัยดอกไม้นะครับ ซื้อของข้าวแล้วก็จะไปซื้อของผลไม้ของหวานพี่น้องมานี่ อ่าบ่ว่าจะเป็น ลูกพับนะครับ อย่างนี้สาลี่นะครับ ผักส้มนะครับผักส้มก็มีเอาส้มปะ ผักส้ม ผักส้มบักองุ่นแอปเปิ้ลลายย่างพี่น้องบักส้มผู้ เรียกเรียกเอาเลย
เอาใส่น้ำ
เอาสายน้ำผึ้งชิมโอ้ชิมได้พร้อมพี่น้อง เป็นว่าชิมได้ครับผมนะครับ ร้านนี้ชิมได้นะครับผม ชิมได้ลูกหนูชิมไหมล่ะ
แกะชิมเลยลูกแกะชิมเลย
อันอันนี้โซนเดียวกัน
เหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อเหมือนกันหมดเลย
มาทางนี้ลูก
ค่ะเดี๋ยวมาชิม ใจค่อยซื้อค่ะชิมได้ลูกแกะเลย
แกะให้พ่อชิมด้วย อ่า
แกะทั้งหมดเลยเหรอ
แกะหมดเลยสิหนูจะแกะครึ่งนึงเหรอ นะครับเอาเรื่องของส้มพี่น้องส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้งนะครับ หวานแน่นอนนะครับร้านนี้นะครับ นะครับ <laughs> แม่นบ่ครับ
มันจะเปรี้ยวหวาน
อ๋อเปรี้ยวหวาน
อันอย่างหวานเลยก็มีนะคะ
เดี๋ยวให้ ลูกชายชิมให้ดูค่ะชิมให้ดูดิให้พ่อดูดูดิ แกะเปลือกออกก่อนดิลูก แกะออกให้หมดเลยเปลือก เดี๋ยวลูกยังไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ให้แกะเปลือกออกให้หมดก่อน นะครับ เราเรื่องของ ส้ม มีส้มน้อยพร้อมนี่พี่น้องส้มจิ๋ว
ส้มจีน
โอ้ส้มจีนส้มจิ๋ว
อันนี้มันจะเป็นส้มสาถังไร้เม็ดค่ะ
อ๋อส้ม
อันนี้เป็นของเวียดนาม
ส้มไอ้อย่างนั้นส้มเนี้ย
ส้มสาถัง
ส้มสาถัง
ค่ะสาถังมันจะไร้เม็ด
อ๋อไร้เมล็ด
จีนต่างหากจีนจะมีเม็ดค่ะ
ครับ ยังไงลูก เอาไม่มีเม็ดเออมันก็มีเม็ดสิลูกเอาไหมพ่อชิมดิ เดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวจะลองชิมดู
อ๋อ อ๋ออ่ะ
นายายเอาให้เห็นไหมน่ะ
อ่ะอ่ะ
อืม หวานอยู่พี่น้อง
ไปไหนอ่ะ
ฮะเฮ้ย
มันมีเม็ดน้ำแค่
ว่ามันหักแล้วลูก
ไปหลีกทางไปหลีกทางหน่อยรถมา
ทำได้เลยนะคะแวะดูได้ใส่น้ำผึ้งไหมคะ ส้มหวาน
อืม
เอาไปดูอันนั้นไหมนะ
อะไร โอเคบัดนี้มา เรื่องราวของ ไอ้ นี่ยังล่ะมะข้าวโพดเฮ้ยเจ้าของหอย หอยยังนี่หอยเดือปะ
มักอยู่
หอยยัง
แล้ว
หอยที่ไอ้มีเราซื้อปิ้งอะ
หยอกบอก
เอาไปปิ้งบ่โลเท่าไหร่ครับนี่
สองร้อยจ้า
โลสองร้อย ยังมันยังมีหัวอยู่ เอาอยู่ป่ะ
เอาก็เอาเอาสองร้อยเลือกได้ค่ะ
โอ้ไข่มดแดง นะครับ
มักน้อยหน่อยไม่ไงค่ะ
ไข่มดแดงไข่มดแดงจักบาท
ไข่ตึงนี่ร้อยไข่น้อยนี่ห้าสิบจ้าไข่ฝากนี่
อ๋ออันนี้ อันนี้ไข่รวมห้าสิบ
จ้าไข่รวม
อันนี้ไข่ตึงร้อยหนึ่งพี่น้อง
แต่มันเบาอยู่นะ
อันนี้เฮ็ดบดเล่นเฮ็ดบดนั่นนี่เนาะ
ได้หลายอยู่ได้ เฮ็ดกระด้างเฮ็ดซอย
เฮ็ดกระดาษอ๋อ ครับโซนข้างนอกก็จะมีเรื่องราวของผักขี้เหล็กต้มให้เรียบร้อยพี่น้อง
อ่าเมื่อแกงเลยเลย
ปลารสไข่มดแดงอันนี้แมงหยังนี่
ไม่แข้งขาปู
แมงแคงขาโป้พี่น้อง เคยกินไหมลูก ไม่เคยกิน พ่อก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ตอนนี้เอาหอยก่อนพี่น้อง หอยอย่างเพื่อนนี่
เดีย
หอยเดือ หอยวินรู้จักหอยเดือไหมลูก ไม่รู้จัก หอยเดือพี่น้อง
ตอนนั้น
โลละสองร้อยบาทนะบ่ได้ถึกบ่ได้ถึกถึกที่พี่น้องนี่
แม่ แม่แม่
ครับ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 
ตอนนั้นมาวิ่งหนักเห็นหอยแบบนี้แหละแต่แต่มันเป็นสีทอง
หอยทาก หอยทากหรือเปล่าอันนั้นลูก มันคนละหอยนะ
แต่มันสีทองนะ
เออ อ๋อเหรออ๋อโอเค โอเคครับสำหรับมื้อนี้มาตลาดสกลบายพาสนะครับก็ได้หลายอย่างเลย นะครับ หลายอย่างอยู่ นะครับสุดท้ายมาได้หอยพี่น้องหอย หอยเดือนะครับหอยเดือนะครับก็ มื้อนี้ พามาเดินเที่ยวนะครับตลาดสกลบายพาสนะครับ ก็ ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับไปผ่านไปผ่านมากอะแวะได้เด้อพี่น้องนะครับตลาดสกลบายพาสใหญ่เติบพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่คือประมาณนี้นะครับ อ่าก็ถือว่าใหญ่เติบนะครับผม โอเควันนี้สิพาขึ้นไปรถแล้วนะครับโอเคครับ เรียบร้อยครับผมอ่าเรื่องราวของ ตลาดสกลบายพาสนะครับจักได้อย่างเนี้ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับกสิลาไปก่อนบัดนี้นะครับเก็บของก่อนนะครับ เต็มเลยนะครับของอยู่ของกินมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวเปิดท้ายรถก่อนพี่น้อง ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่ได้กด อ่า นี่ครับผมของอยู่ของกินนะครับนี่ใส่นี้เลย นะครับโอเคครับผม สำหรับ คลิปนี้บ่าวสกลกสิขอลาไปก่อนนะครับผมนะครับ คลิปหน้าที่พาไปใส่นะครับเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ